ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
จับตารอดไม่รอด สุเทพ-ณัฏฐพล ถึงศาลอาญาลุ้นคำตัดสินคดีกบฏกปปส.วันนี้ นายสุเทพ เทือกสุบรรณ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่ สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขกปปส.และแกนนำอาทินายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนางทยาทีปสุวรรณภรรยาได้เดินทางมาถึงศาลอาญาเพื่อรับฟังคำพิพากษา เช้าวันนี้ในคดีจัดชุมนุมขับไล่รัฐบาล นส.ยิ่งลักษณ์ชินวัตรช่วงปี 2556 ถึง 2557 ที่มีการชัตดาวน์กรุงเทพมหานคร โดยมีความผิด 9 ข้อหาด้วยกันฐานร่วมกันเป็นกบฏก่อการร้ายยุยงให้หยุดงาน กระทำให้ปรากฏด้วยวาจาหรือวิธีการอื่นใด ทำให้เกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในราชอาณาจักรอ้างยี่ ซ่องโจรมั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปทำให้เกิดการวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง บุกรุกในเวลากลางคืน และร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้ง จับตาว่ารอดไม่รอด
ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ